เสริมความแข็งแรงและก็เป็นการ ดัดแต่งทรงครับผมนี่คือลักษณะ ของกิ่งที่เฮายังบ่ทันได้แต่งครับผมนี่คือการ จัดทรงครับผมตัวนี้กับประโยชน์สำคัญก็คือ หนึ่งล่ะครับ ความสวยงาม สอง กิ่งเขาใหญ่ เขาสิได้บ่หักครับผม เพราะว่าเขาสิมีไม้ดาม ครับหลังจากที่เขากำหนดทิศทางแล้วว่าเขาจะกิ่งเขาไปทางไหนนะครับเนาะนี่ครับพื้นที่ตรงนี้มันออกโล่งๆกิ่งหน่อยนี่เขาก็จะออกมาทางสีนะครับเนาะ ออกมาทางสี การเฮ็ดให้ถาวรก็คือจังสี่ครับผม เอากิ่ง มัดให้ติดกับโคนนี่เลยนะครับเด้อ นี่ครับ ติดกับหม่องเงานี่ครับผมแล้วเขาก็ เลือกตำแหน่งเลยครับ ว่าเขาจะไปส่งไหน นะเขาจะไปแบบนี้กันปะ นี่ครับผม ตอกเลยครับที่จริงแล้วกับผมจะใส่ไม้เก่านะครับเนาะ ถ้าเขาอยากให้เรียกคือใส่ไม้ที่ออกยาวๆกว่านี้จักหน่อยครับผม เป็นยังคือใส่เสือกปอกล้วยนะครับอันนี้คือหนึ่งละหาง่ายครับผมสอง ถึงเวลาเฮาเบิ่ง บ่ทั่วบ่ถึงเนาะครับเนาะ กิ่งนี่เขาจะเป็นกิ่งหน่อยครับผม แล้วเชือกปอกล้วยสีรัด เราเขาก็จะมีอายุในการ ช่วงเวลาของเขาก็คือมันจะขาดของเขาเองนะครับผม คันตาเขาลืม เบิ่งหรือว่าเขาลืมแก่ เชือกปอกล้วยนี่เขาก็จะขาดของเขาเอง ซึ่งสิบ่เฮ็ดให้กิ่งเขาเสีย นั่นคือประโยชน์ หนึ่งละหาง่าย สองเขาขาดเองครับผม เพราะว่ากิ่งนี่มันบ่แม่นท่านเขาเรียกว่าเป็นการมัดแบบมัดชั่วคราวนะครับเนาะ บ่แม่นมัดแบบถาวร หลังจากที่เฮาเลือกได้มาทางนี้แล้วก็เฮาก็นี่ครับ ดึงกิ่งมาเลยครับผม ดึงกิ่งมา ครับ แล้วก็พันให้แน่น ครับเนาะสำนี้ก็ พายุ เขาฝนตก งาเขาสิหนักน้ำ ลมเขาสิพัดจำใดมันก็อยู่ได้ครับผม กิ่งเขาก็สิแข็งแรง ส่วนกิ่งนี่ ผมก็จะดึงออกไปฟังคุณนะครับเนาะ เอากิ่งนี้ก่อนไปขึ้นมา ตอนนี้เงียบมาแรง นี่แล้วกำลัง ดูครับเมื่อกี้เพิ่งเอาไก่เบ้าโหลดไปตัวหนึ่ง โอ้แน่นอนนี่เลยครับเลี้ยงไก่กับว่าใครนี่แหละครับวัฒนาซื้อสิแนม นี่แล้ว ครับพ่อก็มัด เขาตอกตัวลงไปกันนะครับแล้วตอกลงดินก่อน ตอกลงดินแล้วก็ค่อยเขาค่อยมามัดงา มัด ไม้ไผ่ ใส่กับโคนเลยครับผมเพราะว่าต้องมัดกันมัดจังซี่เขาคือเขาเป็นการจัดแต่งทรง ให้งาไผ่เนี่ยเขาไปตามเส้นทางที่เขาต้องการนะครับเนาะ มัดไปเลยครับ นี่ครับ เขาต้องการเนี่ยเขาบอกมาทางนี้เขาก็มัดไม้ไผ่จังซี่ครับผมคือ จังซี่เขาสิยึดกับกิ่งไงครับผม แล้วที่นี่เขาก็ ยังค่อยดึง นี่ครับ ยังค่อยดึง เขาใหญ่เขามาจังซี่เขาก็ดึงมาเลยครับ เนื้อเราก็จัดการมัดให้แน่นครับผม การใส่เชือกปอกกล้วยนี่ก็คือดีจังซี่แหละครับ กาบกล้วยที่เขาตัด ตัดเครือออกนะครับเครือเขาแก่แล้วนะ ตัดเครือแก่แล้ว เขาก็ตัดเอากาบของเขาไว้เงาๆเลยครับแล้วเขาก็ปอกออกครับผมแล้วก็ตากแดด นี่ครับคือประโยชน์ครับผมคือของตัวอย่างใส่ในสวน หลายคนหรือว่าใส่ไปแล้วคือมันเดี๋ยวมันก็ขาดมันคือจะอยู่ การขาดมันเป็นอายุระยะสั้นๆครับผม เขาจะอายุมีระยะสั้นๆเนาะครับเนาะเขาจะขาด นั่นคือประโยชน์ของเขาการขาดเนี่ยคือประโยชน์ครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเฮ็ด กิ่งไม้อยู่ครับเขาจะเฮ็ด ห่านให้เขาไหม ตัวนี้คือเฮ็ดชั่วคราวด้วยครับเด้อ เฮ็ดชั่วคราวเพราะว่าตอนนี้เขามันเป็นกิ่งหน่อยอยู่ นี่ครับ เขาเฮ็ดเพื่อที่สิสมัยสำหรับแยก นะครับแยกกิ่งนี่ก็สิเฮ็ดไปจังซี่ ที่นี่เขาได้ส่งแล้ว ก็สิหาใหม่ครับไม้ใหม่ยาวๆ เดี๋ยวใหม่ยาวๆครับ เนี่ยไม่ถ้าตัดมาปีหนึ่งไอ้เทียหนึ่งนี่ก็จะใช้ได้หลายปีครับ เวลาเขาถอดดอกเขาก็กองไว้ครับผม แบบนี้ ที่นี่เขาก็จะ เมื่อกี้เขาเลือกที่จะกิ่งไม้จังสีนะครับเนาะ ที่นี่เขาก็จะ นี่ครับต่อไปจังสีเลยครับ แต่เขาบ่ต้องโน้มเขาคักด้วยครับเนี่ยแค่เขาโน้มลงไปหน่อยเดียวครับผมเพราะว่าเดี๋ยว อนาคตเขาสิมีกิ่งของเขาแล้วก็เขาก็จะแต่งเขาเองแต่เขาต้องเลือกเส้นทางให้เขาก่อน ประมาณนี้ครับผม นี่คือกิ่งที่เขายังไม่ทันได้จัดทรงเดี๋ยวเบิ่งจัดทรงแล้วจะเป็นยังไงครับ ฟันไม้ข้างล่างให้แหลมๆครับผม เพื่อว่าเขาจะได้ต่อลงดินง่ายๆ เดี๋ยวไปประมาณนี้ ถามว่าเขาต่อลงเลิกบ่ บ่ได้เลิกเลยครับ ต่อแค่พ่ออยู่เพราะว่าเขาแค่เป็นการแบบ แค่กำหนดทิศทางให้เขาซื่อๆ กำหนดทิศทางให้เขาเฉยๆเอ้าเสียบบอกไปทางไหนแล้ว นะครับก่อนอื่นเลยครับหลังจากที่ต่อเขากำหนดทิศทางเขาแล้ว เขาก็จัดการ มัดครับผม มัดไม้แบบของเขาเนี่ยแหละ มัดกับ กิ่งไงเขาเลยครับผม มัดกับกิ่งไงเลย เพื่อความมั่นคงนะครับเนาะ อันนี้นี่เบ้าโรดเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเด้อแบบนี้ เพราะว่าเบ้าโรดว่า หนึ่งล่ะ เชือกปอกล้วยนี่หาง่ายครับ สอง ถึงเวลา บางครั้งบางคราวในหลายคนอาจจะ เริ่มตัดเชือก สิเฮ็ดให้กิ่งกิ้วเลยครับผมกิ่งเขาสิกิ้ว เวลาเขามัดแน่นๆเราเขาสิกิ้วครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยถึงเวลาเราเขาสิขาดของเขาเอง มันคือง่ายครับผม บางครั้งบางคราวก็ได้เขาลืมมันก็สิขาดก็ได้เขาบ่ลืมเขาก็จะได้ตัดออกครับผมหลังจากที่เขาเฮ็ด ไอ้ ข้างเขา กิ่งยาวๆสิเขาก็มัดสองเทียครับ มัดทีเดียวเดี๋ยวงาเขาสิลิ มัดก็บ่ได้แน่นแห้งหรอกครับผม พอดีพองาม แล้วก็เหลือกิ่งนี่กิ่งสุดท้ายครับผม กิ่งสุดท้าย ยกขึ้นตรงๆมาเลยครับ พอที่กิ่งเราผมจะเอาแค่3กิ่งคือได้ครบทิศทางแล้ว แต่นี่สิเห็นกิ่งนี่มันงามดีครับก็เลยจงไว้ การตอกไม้ก็คือตอกจังไดก็ได้ครับขอให้มันขนาบกับกิ่งหลักนะครับเนาะเพื่อว่าเขาจะได้มัด กับนี่ไม้ดีๆครับผม เลือกไม้ให้หลายๆขนาดให้มันได้ การต่อลงไปก็บ่ได้ตอกลึก ครับเพราะว่าสุดท้ายเรา เขาก็จะเดาออกคือเก่ากับกิ่งนี่ครับในนี่ครับ เขาก็จะเดาออกคือเก่า แต่ตอนนี้เขาตอกเพื่อที่จะว่าเขาสิมัดอีก มองหนึ่งให้มัน อยู่กับกิ่งไงนะครับ เขาเห็นหนังสือมันเสร็จแล้วครับผม ได้ไม้แล้ว เริ่มสิเห็นความแตกต่างไหมครับระหว่างกิ่งที่ว่าท่านเห็ดกับกิ่งที่เห็ดแล้วครับ นี่ครับเขาจะไปหากันทั้งสี่ครับเขาจะโป๊กกัน เขาก็ดึงออกจากกันครับ ดึงออกจากกันที่นี่ แค่นี้เอง โอ้หอนเอาไปละฝนตกได้พี่น้อง นี่ครับ ที่นี่เขาก็เบิ้งครับผม กิ่งไหนที่เขาจะออกอีกที่นี่ นี่ครับคือระดับความสูง คือกิ่งเนี่ยเขาต้องเอาความสูงได้เราอันนี้มันต่ำเกินไปครับตัดถิ่มไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย นะครับมึงเด้อครับเด้อ แค่ละต้นครับเนี่ย ขนาดนี้เลยเลยครับ ตัดทิ้งไม่ต้องไปเสียดายครับ เดี๋ยวเขาแตกออกมาไงงามกว่านี้อีก นี่ขนาดต้นน้อยก็แต่งมาแล้วครับผม ตัวนี้เขาก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับนะ อย่าไปจงไว้ครับนะครับ เขาแย่งอาหารเราเฉยๆเพราะเราไม่เอา นะครับ ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิมแล้วก็อย่าลืมครับผม อันตรายสุดๆครับนี่คือระเบิด มือใดมือหนึ่งสิเฮ็ดให้เฮาลำบาก ครับเฮาตัดแล้วเฮาก็ต้องกองไว้ครับเพื่อที่เอาไปเผาครับผมเผาไฟ โอ้คำเร็วเลยพี่น้อง คันได้เฮ็ดเวียกนี่คำเร็วครับแค่นี้แตะนังเด่นครับ อันนี้เขาต้องเก็บกองไว้เพื่อที่เขาจะเอาไปเผาครับ เพราะน้ำพุทราสามรสนี่ ต้องบอกว่าขึ้นน้องเลยครับจับน้องเลย น้ำก็เยอะ นะครับตอนตัดก็ต้องระมัดระวังครับ อันตราย ยังไม่ต้องจ้งไว้ก็ได้ครับนะครับ เพราะว่าปี ที่แล้วนี่หมู่ต้นที่ใหญ่ๆนี่ คือเขาเวลาเขายางฉีดปุ๋ยใบ ฉีดนั่นฉีดนี่มันสิฉีดง่าย นี่ครับอันนี้ก็คือสามทางแล้วครับที่นี่เขาก็มาจับตัวนี้ครับ จากลักตัวนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนาะที่นี่เขาก็จะเฮ็ดจังไดล่ะ เขาก็ต้องเอาตัวนี้ออกมา แบบนี้ เพื่อที่จะไว้พกกันกับต้นเก่านะครับเนาะ แล้วตัวนี้ ก็จะดึงไปพุ่น นี่ครับ ก็จะออกไปที่ว่าง ต้นนี้ก็จะออกไป แบบนี้ ไปกันเลยครับผม ตอกใส่แล้วกับมัดใส่กับ กิ่งเก่าเพิ่นครับผม ให้มันแข็งแรง เรียบร้อย ที่นี่เขาก็มัดล็อกกิ่งครับที่นี่ เขาก็มัดล็อกกิ่งใส่ นี่ครับ ล็อกกิ่ง เสร็จเรียบร้อยครับผม ไม่เนาะเดี๋ยวเอาไม้สั่นละ ระวังมดแดงเด้อตากล้อง ครับ เฮากำหนดทิศทางเขาเราเฮากับเบิ่งครับผมว่าเฮาสิเอาต้นไปประมาณไหนนะครับเนาะ แล้วเฮากับพิงกับกิ่งใหญ่ๆครับ เพื่อว่าเฮาจะได้มัดล็อก ให้เขาแน่นตอกลงไปพอประมาณครับบ่ต้องตอกหลาย พอเดี๋ยวเฮาสิได้ถอดออกอยู่ ที่นี่เฮาก็ล็อกกิ่งครับผม ล็อกใส่กิ่งเก่า ล็อกไม้แบบ เบ้าโลดขอเอื้นว่าเป็นไม้แบบเด้อครับเด้อ ไม้แบบก็คือไม้นำทาง ไม้ที่จะเอาที่เฮ็ดให้กิ่งพุทราของเฮา ไปในทางที่เฮาต้องการนะครับเนาะ เรียกว่าไม้แบบ นี่ครับผมล็อกไม้แบบแน่นอน แน่นหนาถาวรแล้วก็จัดการ ครับผมเฮ็ดแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆครับผมมือหนึงก็จะได้ จ้างมือนี้ก็ได้ครับ <laughs> ได้3ต้น ครับผมก็จะมีเวลาเบิดมือกะ ก็คือแล้วอยู่แล้วครับ30ต้นเนี่ย แต่ในเบ้ารถอะเอาใส่เวลาจากการขายของนะครับจากเวียกอ่ะว่าง่ายๆจากเวียกประจำนะครับ ระวังนะครับเด้อพี่น้องนะ ระวังกิ่งเขาหาครับผมเพราะว่านี่เขาปล่อยงาเขาไปโดนนะครับ เพราะว่า ก็ประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่ากระดาเขาบ่ปล่อยเงาเขากระดัด เขาก็เลือกส่งไปว่าได บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวแค่เขาได้สำนีเรามืออื่นคนก็ เขาอยู่โตแล้วครับผม ครับมื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ก็สิพาพี่น้องเฮ็ดส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเหลืออีกงานหนึ่งบ่ทันแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสิเข้ามาใหม่ๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่านี่คือกิ่งที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วมันสิมีความสวยงาม มีความสวยงาม เขาเลือกทรงไม้เขาแล้วเขาสิมีความสวยงามครับผมนะครับ ที่นี่เขาก็ติร้อยเขาอย่างเดียวคือเป็นกิ่งไง เขาออกมากับประมาณนี้นะครับเนาะที่นี่เขาก็เฮ็ดข้าง สูงประมาณหัวเขาที่นี่ เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดค้ำแล้วที่นี่เขาก็ยึดตัวนี้ติด ก็คือรุ่นนี้เป็นการ สิบอกว่าเหลืออีกขั้นตอนเดียวก็คือขั้นตอน การขึ้นข้างไงคือข้างถาวร คือข้างตัวนี้ที่สามารถแบบ อยู่ไปจนกว่าสิเก็บ ผลผลิต นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะกด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้ คนสวนยุคใหม่นะครับผมเนาะ สำหรับคนที่มักเฮ็ดเกษตรครับผมช่องเกษตรอีสานยั่งยืนครับผม คณะทองคำ official ครับผมบ๊ายบายครับผม คลิปนี้มีสาระแน่นอน ทำแล้วพี่น้อง